สวัสดีครับ ผมโปรฟุกรฐนนท์ วรรณศรีจันทร์นะครับ ก็ผลงานก็ถือว่าโอเคครับ ก็เข้ารอบมาได้ แต่ก็มันก็เหมือนประสบการณ์ใหม่ครับ เพราะว่าเหมือนได้แข่งกับ Lady European Tour ด้วย เพราะปกติก็จะเจอแต่แข่งกับผู้ชาย แล้วโดยสัปดาห์นี้ก็จะเป็น format แบบ Stableford ซึ่งก็ไม่เคยเล่นมาก่อน ก็คิดว่าน่าจะสนุกมากขึ้นครับ เพราะว่ามันก็เหมือนประสบการณ์ใหม่ ก็เท่าที่ดูใน format ของเขาถ้าสมมุติทำเบอร์ดี้ได้เยอะก็โอกาสที่จะชนะก็มีค่อนข้างสูงครับ โดยสนามนี้ก็เปิดให้เป็นเกมที่ทำเบอร์ดี้ได้อยู่แล้วก็ถ้าใครยิ่งทำเบอร์ดี้ได้เยอะก็มีโอกาสได้ลุ้นครับ ทุกคนที่มาแข่งที่นี่ก็คาดหวังที่จะได้แชมป์อยู่แล้วครับ ซึ่งผมก็อยากที่จะได้แชมป์ทรัสต์กอล์ฟเอเชียนมิกซ์เหมือนกันครับ ก็อยากให้แฟนกอล์ฟนะครับคอยเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจนักกอล์ฟไทย เพราะว่าอย่างอาทิตย์ที่แล้วน้องทีเคก็เพิ่งอายุ 15 เพิ่งคว้าแชมป์มา แล้วก็แบบมีโอกาสมีนักกอล์ฟไทยเก่งๆหลายคนที่แข่งอาทิตย์นี้มีโอกาสได้แชมป์ก็อยากให้แฟนกอล์ฟได้คอยติดตามเชียร์แล้วก็สนับสนุนด้วยครับ